สวัสดีครับอ่ะ
อ่ะคันไหนดีคะเอารางวัลที่หนึ่งจะได้สร้าง
อันไหนก่อนครับ ว่าว่าไหนก่อนวงหนึ่งเลี้ยวรถกลับ
แปด
บ่แมนเมื่อกี้
รถตู้
เมื่อกี้ผมขี่รถเข้ามา ผมพากันว่า ถ้าเบิ่งเด้อหลังจากที่มาวัดแล้วถ่ายคลิปลงอัพปุ๊บ เอฟ ซี ที่เพิ่นมาก่อนหน้านี้เพิ่นกลับไปเพิ่นก็สิคิดเสียดายเด้บ่ได้พ้อน้อง
คนหัวลุก
พากันเว้ามาในรถว่าต้องมี เอฟ ซี น้องมาก่อนแล้วก็กลับก่อนน้อง แล้วก็ว่าโอ้ยเพิ่งกลับมา เออ เอฟ ซี กลับน้ำกด
คอยไปฮอดแล้วคอยถาม เสื้อพี่สาวบอกว่าเสื้อน้องมาเสื้อน้องมาโอ้ยคนหัวลุกไหม
เห็นเสื้อเหรอ
จ้าเห็นเสื้อน้องก็เลยถามว่าน้องมาไหม
บรรยากาศหน้าวัดครับ ยังบ่ทันได้เข้าวัดครับพี่น้องแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นกำลังกลับบ้านเพิ่นกลับบ้านเมื่อกี้ขี่รถสวนกันว่าซั่นเพิ่นจำรถตู้ได้
อ๋อครับ
บ่กลับ <laughs>
คอยบอกครับ
ออกจากวัดหลวงพ่อหมุนไง
ไปวัดบัญจานมาครับ ไปวัดบัญจานมา สุดยอดนะครับ คือตามที่ความคิด ตามความคิดของทีมงานทุกคนที่ขี่รถเข้ามานะครับ วัดโนนคูนน้อยเนี่ย อยู่ลึกนะครับ จากถนนใหญ่นี่อยู่ลึก แล้วก็อยู่ในป่าในทงไฮ่ทงนาแต่ทำไมวัดถึงมีการพัฒนาขนาดนี้ทำไมวัดถึงเจริญแล้วก็มีคนหูจักขนาดนี้นะครับ ข้อนี้ตามความคิดของบ่าวโทนคือ พระที่เพิ่นจำพรรษาอยู่วัดนี้เนี่ย เจ้าอาวาสอย่างนี้เนี่ย
เพราะว่ามื้ออื่นก็หยุดอีกมื้อ
ต้อง ต้องแบบสุดยอดอีหลีนะครับ คือว่าเฮ็ดให้คนมารู้จักวัดที่อยู่ลึกขนาดนี้ได้ เพิ่นต้องเป็นที่ศรัทธาแล้วก็มีดีอยู่ในตัวของเพิ่นแน่นอนครับ กำลังไป กำลังกลับว่าซั่น
เห็นไหมอันขอถ่ายรูปนะจ๊ะหนูบ่ค่อยได้ไปหมอดหมอลำกับเขาบ่ค่อยได้อยู่
มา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 ถ่ายน้ำเพิ่นได้มา
ไหนพี่พี่ถ่ายอ่ะถ่าย
มาพี่มาพี่เจ้าอะมาพี่เพิ่นสิถ่ายกับพวกเฮาเนี่ย
จ้าขอบคุณหลาย ๆ เด้อหนูบ่ค่อยได้ไปหอดหมอลำอันหนึ่งสองสาม
ฮะ เอาแม่
สัพพทุกข์สัพพโศก
ย้อนเสือ
โอ้มาจากเห็นเสียบ่
สัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรวิวันทะเยสัพ
ได้เห็นเสือนี่แหละได้โทรว่าน้องมา
โอ้เห็นเสียทีมงาน
พะทะนัง สัพพลาภังภวันตุเตลักขันตุสุลักขันตุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้เงินไหลกองทองไหลมาสุขลานังหลังสมุดแม่ซื้อแม่ขาทำมาค้าขายธุรกิจการงานของมือให้ได้เงิน ง่ายมือให้ได้เงินทุกวันทุกค่ำทุกคืนเทินสาธุ
อืมสุดยอดบรรยากาศหน้าวัด
เคยมาเล่นอยู่เป็นตลาดเคยมาเคยมาอยู่
โอ้โห บรรยากาศ สุดยอดครับ สวยงามเฮง ต้องมานะครับ มีโอกาสต้องมานะครับ วัดโนนคูณน้อยอยู่ที่อำเภอกันไอเบญจลักษ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับ ออกจากตัวเมืองเบญจลักษ์มาประมาณ สิบ สิบห้ากิโลนะครับ นี่อีหลายังบ่ทันได้เข้าวัดอยู่พี่น้อง มาใกล้ขนาดนี้ว่าแต่สิบ่มี เอฟ ซี
หลวงพี่โยมาหาอาจารย์เด้อเอาโทรศัพท์มานำหลวงพี่โยโทรศัพท์มานำ
โอ้โห เอฟ ซี มีอยู่ทุกที่นะครับ
สำหรับพี่น้องท่านใด
แม่หน่อยกับแม่หน่อยเอ้า
รดน้ำมนต์แล้วก็ ไหว้พระขอพรท้าวเวสสุวรรณ
น้ำดื่มฟรีนะครับนี่แช่ตู้เย็นไว้ให้น้ำดื่มฟรีครับพี่น้อง
มื้อนี้ก็จืนแน่เด้อเพราะว่าฝนมันตก เฮ็ดจังใดได้มันยามฝน จืนก็บ่เป็นหยังดอกให้พี่น้องจืนด้วยจืนร่ำจืนสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำรวย อย่างน้อยก็ได้ถ่ายรูปแล้วท่าได้ก็บ่คัก ถ่ายรูปมันจะคักใครจะ
โอ้เป็นหยังเพิ่นอยากมาอยากมาเนาะ
สร้างพญานาคสร้างเกศพญานาคนำพระอาจารย์ก็มาเขียนชื่อลงชื่อก่อน
บรรยากาศนี่ นี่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  โอ้โห สุดยอดนะครับ
ขอถ่ายรูปก็เพิ่นเพิ่นใดล่ะ อ้าวไป ได้ยินว่ามีน้องอุ้ม
เอ้า น้องอุ๋งอิงก็
อาจารย์ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อได้ยินแต่เขาว่า เพราะอาจารย์บ่ได้เบิ่งหมอลำ
วัดโนนคูณน้อยนะครับ อยู่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
กับพี่น้องเฮากับ
วัดศรีสะเกษงามหลายครับพี่น้อง
น้องอุ้งอิงมาก็ยินดีต้อนรับเด้อยินดีต้อนรับน้องอุ้งอิงสู่วัดโนนคูณน้อย พี่น้องเฮาถ้าจะไปถ่ายรูปก็ไปถ่ายได้ เห็นแต่เพิ่นบอกให้ฟังก็ ถือว่าเป็นลูกหลานคนศรีสะเกษบ้านเฮาที่ ทำชื่อเสียงให้กับ บ้านเฮาให้จังหวัดศรีสะเกษ ก็ได้ยินแต่เพิ่นบอกให้ฟังชื่อเสียงโด่งดัง อนุโมทนานำนำชื่อเสียงมาสู่จังหวัดบ้านเฮา บ้านเฮานี่ก็มีนักร้องดังหลายคน สมัยก่อนก็มียิ่งยงยอดบัวงาม ก็เป็นคนศรีสะเกษ แล้วก็นกน้อยอุไรพรแม่นกน้อยนี่ครับแต่ก่อนเราก็อยู่ย่างซุ่มน้อยมั้ง เออถ้าอาจารย์จำบ่ผิดครับ เป็นคนมีชื่อเสียงแล้วก็ ลูกแพร ลูกแพรนี่ก็เป็นคนศรีสะเกษแต่ก่อนปลูกหอมอยู่แถวย่างซุ่มน้อยเพิ่นก็ได้ ลำ โด่งดังแต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่อาจารย์ก็บ่ฮู้ว่าอยู่อำเภอใด อยู่อำเภอใดเดี๋ยวเพิ่นมาหาก็ยังสิได้ถามเพิ่น อ่าเพิ่นมาหาก็สิได้ถามสิได้สัมภาษณ์เพิ่นว่าเพิ่นอยู่อำเภอใด เพราะว่าสมัยก่อนอาจารย์น่ะเคยเบิ่งหมอลำเสียงอีสานพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สมัยเป็นเด็กน้อยตั้งแต่บวชมาก็บ่ได้เบิ่งเทื่อ เลยบ่ฮู้ว่าลูกหลานบ้านเฮามีผู้ใดมีชื่อเสียงแหน่ก็ได้ยินแต่เพิ่นบอกให้ฟังก็ยินดีนำพี่น้องลูกหลานเฮา มาเที่ยวชมหรือว่ามา ร่วมพัฒนาวัดของคุณน้อยนำมาก็นำชื่อเสียงมาสู่วัด พี่น้องเฮามาเที่ยววัดก็จะได้ถ่ายรูปนำน้องอุ๋งอิ๋งนำอ่าก็ถือว่าเป็นสายบุญอ่าเป็นจังบุญ อ่าก็ได้ยินเห็นในข่าวแวบๆว่าเพิ่นมีชื่อเสียงได้ ได้ลำหอนลำสัพพะทนัง สัพพลาพังภวันตุเตลักขันตุสุลักขันตุบุญรักษา เทวดาคุ้มครองให้เงินไหลทองทองไหลมาคือพลา สมุดแย่งโจรแย่งขาด ทำมาค้าขายธุรกิจการงานความมือให้ได้เงินง่ายมือให้ได้เงินทุกวันทุกค่ำทุกคืนเด้อ สาธุ เขียนชื่อนำเด้อคุณโยมท่านใดร่วมบริจาคสร้างพญานาค ซื้อเกล็ดพญานาคนำพระอาจารย์เขียนชื่อเขียนนามลงไปนำ สำหรับท่านใดจะเจิมมือก็จังเข้ามาพอดีอาจารย์ว่างดอก มองหันบ่ว่างก็เลยบ่เว้า
ต่อเลย อ่า เพื่อความดังกังวานของเรา บารมีเทวดา ที่ปกปักรักษาคุ้มครองทั่วโลก ดลบันดาลให้ชีวิต และช่อง YouTube โลกโซเชียล ครีเอเตอร์ของลูก ดังกังวานเป็นที่หูจัก ของคนทั่วโลก ผู้สนับสนุน คุ้มชูลูกหลาน
หยุดก่อนนะคะถ่ายรูปก่อนนะคะถ่ายรูปแล้วเพื่อนก่อนนะคะ
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชมความงามภายในนะครับ สวัสดีครับ